ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้มีการติดตามความคืบหน้าการรื้อถอนรีสอร์ทบนดอยอ่างขางที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งก็อยู่ระหว่างดำเนินคดีกับผู้ประกอบการที่พักทั้งหมด 24 รายด้วยกันนะครับ บางส่วนก็ยอมรื้อถอนไปแล้วครับ แต่ว่าบางส่วนก็ยังไม่มีการแสดงตัวตนครับ ที่หอประชุมสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ก็ได้ร่วมประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ติดตามความคืบหน้าการรื้อถอนรีสอร์ทบนดอยอ่างขางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ โดยได้มีการดำเนินการกับผู้ประกอบกิจการบริการที่พักในพื้นที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขางจำนวน 24 คดี แบ่งเป็น 2 กลุ่มนะครับ กลุ่มที่ 1 ก็คือดำเนินการตามมาตรา 25 พรบป่าสงวนแห่งชาติ พุทธศักราช 2507 จำนวน 11 ราย กลุ่มที่ 2 ก็ดำเนินการตามคำพิพากษาของศาลจำนวน 13 ราย ทั้งนี้ผู้ประกอบกิจการส่วนใหญ่ ยินดีที่จะมีการรื้อถอนเองนะครับ โดยได้ดำเนินการรื้อถอนไปบางส่วนแล้ว แล้วก็ยังไม่สามารถรื้อถอนได้ทั้งหมด เนื่องจากว่าติดขัดเรื่องของกำลังในการรื้อถอน แต่ก็มีบางส่วนที่มีการยื่นเรื่องต่อศาลปกครอง บางส่วนก็ไม่แสดงตัวตนนะครับทำให้การรื้อถอนเกิดความล่าช้า อย่างไรก็ตามผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ก็ได้มอบหมายให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้หาแนวทางในการแก้ไขปัญหา ทั้งการดำเนินการตามมาตรา 25 พรบป่าสงวนแห่งชาติ พุทธศักราช 2507 การบังคับคดี การรับบริจาคเงินทุนเพื่อมาใช้ในการรื้อถอน เพื่อให้การแก้ไขปัญหาบรรลุผลสำเร็จตามนโยบายของรัฐบาล แล้วก็เป็นไปตามพระราชประสงค์ในการจัดตั้งโครงการหลวงด้วยนะครับ